สวัสดีค่ะ Peace and Proud Channel นะคะวันนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ พี่ เนยพาว Channel นะคะวันนี้เราอยู่ที่
วัด
วัดสมเด็จ
สมเด็จภูเรือมิ่งเมืองอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
ภูเรือ อำเภอ ภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
วันนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไป
แถวทางเดินก็จะตรงระหว่างทางเดินก็จะมี พญานาค โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเห็นแม่ด้วย
ในศาลานะคะมันก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทอง แล้วก็ภาพแกะสลักต่างๆเนาะ เหมือนแกะสลักด้วยไม้อะ เห็นพญานาค
เห็นแล้วไหนอะ
อยู่นี่ ก็สวยมากเลย
มองเห็นบ้านคนด้วย โอ้ย
แต่เสาสูงไปนิดนะเนี่ย
เราเข้าไปชมในนี้ไหม ในตึกเนี่ยศาลา
เข้าไปในนี้ดีกว่าเพราะเราเข้าไปในนู้นไปแล้ว
ไป
ไป มันก็จะมีภาพแกะสลักหินทุกที่เลยเนาะ มีอะไรบ้าง โอ้ สวยมาก สวยมากเลย
เป็นพระพุทธรูป หินเนาะ
ใช่ โอ้
มีพญานาคเยอะ
เราจะเข้าไปอีกศาลาหนึ่งเนาะ แบ่งเป็นย่อยๆ
ก่อสร้างอยู่
ใช่ นั้นก่อสร้าง เขากำลังก่อสร้างเจดีย์อยู่เนาะ แต่เข้าไปเถอะ แต่ละศาลาที่แบ่งเป็นเล็กๆ ก็จะมีพระพุทธรูปซึ่งแตกต่างกัน มันต้องไปให้ครบ อันนี้รูปในหลวงรัชกาลที่9เนาะ
ออกผนวด มีภาพวาดที่
สวยเนาะ
ใหญ่มากเลย
ใช่
สวยมากและใหญ่มากเลยด้วย ไปแล้วเข้าไปอีกศาลาหนึ่ง
มาดูพ่อถ่าย
มา อันนี้พระนอน
เขาคุมองค์ไว้
แม่มีคำตอบ จะมาไหว้องค์สุดท้ายเนาะ ใช่ใช่องค์สุดท้าย
ครบทั้งสี่ด้านและตรงกลางพระนอน
ใช่ใช่
สำหรับวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะคะ ก็เป็นวัดที่สวยงามมากๆค่ะ มีทิวทัศน์รอบๆที่สวยงาม ใครแวะมาที่ภูเรืออย่าลืมมาเยี่ยมชมกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่อำเภอด่านซ้าย จะไป หาผีตาโขนกันค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ